คนวันนี้หนุ่มแหม่มจะพาทุกคนมาเที่ยวงานบุญบั้งไฟตอนนี้ก็เป็นการ
ขออนุญาตกดไลค์หน่อยครับขออนุญาตกดไลค์หน่อยครับทุกท่านครับ โอเค
พิธีเปิดงานบุญบั้งไฟ
ครับบันทึกภาพไว้
กดไลค์ค่ะกดไล
นะคะทุกคนนี้
ภาพ
ค์
เดี๋ยวแหม่มพามาดูเนาะ
ประวัติศาสตร์นะครับในปีนี้
เรามาดูบรรยากาศงาน บุญบั้งไฟใน
mini heart ไหมคะ mini heart ค่ะ
ครับตามสเต็ปเลย
ตำบลผือใหญ่ค่ะทุกคนดู
แสดงความรักความสมัครสมานสามัคคีของเราชาวเทศบาลตำบลผือใหญ่ค่ะ
คนมาเยอะแยะมากมายอลังการ
ใช่ครับผม
สาวงามเยอะมาก
ครับสวยสดงดงามมากเลยทีเดียว
ทั้งหมดเลยของตำบลผือใหญ่
โอเคครับขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับขอบคุณช่างสื่อตนนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตใช้เวทีนี้ไปพักผ่อนที่นั่งรับรองสักหนึ่งเพื่อที่รับชมการแสดงของชาวลูกๆนะครับคุณพ่อคุณแม่จากเทศบาลผือใหญ่ในวันนี้นะครับโดยการนำของท่านประยูรเดชหาญครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลผือใหญ่นะครับ
ค่ะขบวนนางรำนะคะจัดแถวรอได้เลยค่ะหลังจากนี้เราจะได้ร่วมกันแสดง
ดูบรรยากาศ
ชุดสุดท้ายนะคะก่อนที่จะมีการประกาศผล
แบบว่าคนเยอะมาก คนเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเขาจะมีการฟ้อนเพื่อประกวดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูด้วยกันเด้อ
รางวัลขบวน แต่ละขบวนนะคะ
มาครับก่อนที่จะร่วมรับชมการแสดงแต่ละขบวนเตรียมความพร้อมนะครับสองแถวนี้ได้เลยเนาะแต่ละขบวนสองแถวนี้ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวพาทุกคนมาดู เดี๋ยวเขาก็เริ่มแปรขบวนมาแล้วนะ ก็จะมีการฟ้อนรำ
มาครับมาร่วมรับชมการแสดงร่วมให้กำลังใจในแต่ละขบวน นะครับขบวนแรกของเรานะครับจากบ้านเดือสวายอบูลโนนสวรรค์และบ้านสร้างทองโดยการนำของท่านดิมศรีรักษาครับผู้ใหญ่บ้านบ้านเดือครับท่านประดิษฐ์บ้านเดือผู้ใหญ่บ้านบ้านสวายท่านบุญมีสุทธสนผู้ใหญ่บ้านบ้านอโพท่านสมเกียรติสอนศรีผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนสวรรค์และท่านประคองงามแสงผู้ใหญ่บ้านบ้านสร้างทองครับต่อด้วยขบวนที่สองครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆไปด้านนี้ ลัดเลาะไปก่อน คือตอนนี้แบบว่าคนเยอะมาก
ค่ะขบวนที่2 ขบวนบ้านหนองแปนบ้านโชคอุดมบ้านสายตะคองค่ะนำทีมโดยท่านผู้ใหญ่
แบบว่าตอนนี้คนเยอะมากๆเดี๋ยวเราจะมาดูด้านนี้
ท่านกำนันสุวิทย์ใยเมานะคะกำนันตำบลผือใหญ่ท่านบุญเรืองมะเดื่อผู้ใหญ่บ้านบ้านโชคอุดม
หาที่ก่อน หาพื้นที่ก่อนพื้นที่ไม่ว่างเลย
ท่านทิเบตเทียมทองผู้ใหญ่บ้านบ้านสายตะคองค่ะ
ครับผมตามด้วยขบวนที่3ครับจากบ้านผือหนองบัวหองคีบและบ้านก่อครับโดยการนำของท่านประมวลสอนศรีครับผู้ใหญ่บ้านบ้านผือหมู่ที่1ท่านอธิชาติผงพันธ์ผู้ใหญ่บ้านผือหมู่ที่12นายไขจันโทครับผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองบัวนายสมบัตินนทภาผู้ใหญ่บ้านบ้านหองคีบและนายประสาทศิลป์หนูแตงครับผู้ใหญ่บ้านบ้านก่อครับ
เดี๋ยวเราจะมาด้านนี้ มาอยู่ด้านหน้าเลย ตอนนี้แบบว่า เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหน้า
ค่ะขบวนที่4นะคะขบวนของโรงเรียนบ้านผือภายใต้การบริหารงาน
เดี๋ยวเราจะมาอยู่ด้านหน้าเลยนะคะทุกคนแบบว่า
ท่านผู้อำนวยการนางอุบลวรรณของเหล็กค่ะ
ครับผมขบวนที่ 5 ครับจากโรงเรียนโพธิ์ศรีสุวรรณวิทยาคมนำโดยท่านผู้ในการชัยวัฒน์สุนีและคณะครูบุคลากรทางการศึกษาครับเสียงปรบมือให้กับทั้ง5ขบวนอีกครั้งหนึ่งครับ
มันจะได้เห็นแบบชัดเจนแล้วก็สวยงาม
ไม่ทราบว่าทีมงานพร้อมเพลงพร้อมหรือยังเอ่ย ขอสัญญาณให้พิธีกรเลยนะ ขอรับชมการแสดงในส่วนของพิธีเปิดในวันนี้เสียงปรบมือต้อนรับดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ถ่ายทอดสดไลฟ์สดได้นะครับช่วงนี้ความสวยงามเดี๋ยวเราร่วมบันทึกภาพไปพร้อมๆกันของประวัติศาสตร์ในวันนี้
ใหญ่อลังการกับบุญบั้งไฟ เล็กไม่ใหญ่ใหญ่ จัดว่า
แม่ขออนุญาตหันหน้าฝั่งนี้โอเคเดี๋ยวร่วมบันทึกภาพ
ข้างหลังก็ชูสูงสูงค่ะข้างหลังก็ชูสูงสูง
นั่นแหละดีมากเลยครับชูสูงๆได้เลย คุณหมอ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 แบกอะไรแบกอะไรครับวันนี้โอ้โหโอ้โห
ข้าวหลามค่ะข้าวหลาม
คุณแม่คุณแม่
ของดีผือใหญ่หรือเปล่าคะ
ของดีผือใหญ่ เอา เดี๋ยวนักเรียนจะเป็นลมนะครับคุณหมอนักเรียนจะเป็นลมนะครับตอนนี้
ถือว่าอุ่นเครื่องก่อนที่จะสนุกสนานในตอนเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะ เชิญทุกท่านร่วมสนุกสนานได้เลยนะคะ
ขออนุญาตช่างภาพสื่อมวลชนบันทึกภาพนี้ไว้ให้ผมหน่อยท่านประธานในพิธีคุณแม่ผ่องศรีแซ่จึงนะครับตอนนี้เดี๋ยวบันทึกภาพประวัติศาสตร์ไว้ให้อีกสักหนึ่งภาพหน่อย โอเคครับเสียงปรบมือตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหสนุกสนานจริงๆครับในปีนี้
บรรยากาศแบบว่าสนุกสนานครื้นเครง
โอ้โหคุณแม่
ผู้คนมาเยอะแยะมากมายทั้งตำบลผือใหญ่และตำบลใกล้เคียงนะคะทุกคน
กำลังสนุกสนานเลยในปีนี้ นะครับขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงครับท่านประธานในพิธีนะครับ
มาชมมีการ
แม่ช็อตเด็ดด้วยนะคุณแม่
ใช่ไหม
ฟ้อนของชาวตำบลผือใหญ่แบบว่าอลังการมากๆเลย
ให้ด้วยค่ะ
<laughs> อย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเราจะมีการประกาศผลก่อนขบวนฟ้อนรำสวยงามก่อนครับ
ค่ะ ปี ผือใหญ่จัดยิ่งใหญ่อลังการมากกว่าทุกๆปีนะคะ
ค่ะ
คุณครู
ทุกคน
จัดแถวเหมือนเดิมเลยค่ะ
บรรยากาศก็ดี
จัดแถวเหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวเรารอรุ้น
อากาศก็เป็นใจมากๆเลยนะตอนนี้
ผลรางวัล ด้วยกันเลยนะคะ
นางป้ายเดี๋ยวมาประจำด้านหน้ากันหน่อย
ผู้คนมานั่งให้กำลังใจ
นะครับ
เชิญนางป้ายของแต่ละขบวนนะคะผู้ถือป้ายของแต่ละขบวนทั้ง 5ขบวนนะคะเชิญด้าน
นางรำกันเยอะ มากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน บรรยากาศแบบ
โอเค
หน้าเลยนะคะ
ว่าดีมาก
นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตตัวแทนของแต่ละ5ขบวนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญบนเวที
เนี่ย
นะครับจากนี้เราจะมีการประกาศผลรางวัลประกวดขบวนฟ้อนรำสวยงามในงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปีพุทธศักราช
ฝ่ายพิธีกรก็แบบว่า เสียงดีมาก
2567 ในปีนี้ครับ นางป้ายเชิญครับนางป้ายเชิญ โอ้โหขบวนนั้นสุดยอดจริงๆลูกเสือลูกเสือลูกเสือ
เขายังบอกว่าผือใหญ่ต้องเปลี่ยนผือใหญ่ต้องพัฒนาค่ะทุกคน
ขอเสียงลูกเสือดอกไม้สีฟ้าหน่อยครับฝั่งนั้น ขอเสียงหน่อ
ยินดีด้วยกับผือ
ย
น่าจะ
ขอบคุณ
ใหญ่
เป็นนักเรียน
มากครับ
นะคะ
โรงเรียนบ้านผือไหมคะ
โอเคครับขออนุญาตตัวแทนทั้ง5ขบวนครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญบนเวทีครับมาด้วยขบวนแรกครับขออนุญาตจากขบวนบ้านเดือสวายอำเภอโนนสวรรค์และสร้างทอง
คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน